เดี๋ยวเรามาลองดูกันในวันนี้นะครับกับตัวของ Reddit เนาะซึ่งวันนี้นะครับผม Reddit ที่เราจะมาส่อง Meme กันเนี่ยนะครับผมเวลาที่เราใช้ศัพท์เนาะเราจะใช้ศัพท์คำว่า subreddit subreddit คือเป็นเขาเรียกเป็นหมวดหมู่ย่อยละกันเอางี้ดีกว่าเป็นแบบเรื่องราวเดียวกันที่แบบว่าเราสนใจแล้วแบบว่าเรามาทำเหมือนกับเป็นแบบเป็น category ใหญ่อะที่แบบว่าเหมือนกับไอในหน้านี้นะคือจะมีหน้าแต่แบบโพสต์ของ Reddit ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะอย่างเช่นอ่ะ subreddit ยาฮาโลซึ่งก็ว่าเป็น subreddit นะครับผมที่เหมาะสมสำหรับใครที่แบบว่า รู้จักแล้วก็ศรัทธาในนางเอกที่แท้ true ของแบบซีรีส์โอเรไกรุนะครับหรือว่ายาฮารินะครับนั่นแหละนี่คือนางเอกที่แท้จริงนะครับผมนะฉะนั้นแล้วนะครับผมก็ subreddit นี้นะครับผมจะเป็น subreddit ที่เหมาะสำหรับคนที่แบบว่ามีตานะครับแล้วก็มองเห็นว่าใครกันแน่ที่เป็นนางเอกที่แท้ true นะครับอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับก็คือ subreddit ยาฮาโลนะครับผมนะsubreddit ไอ้นี่ก็ได้ยูกิโนะได้มีไหมถ้าตัวละครกากๆหน่อยจะไม่ค่อยมี subreddit ของตัวเองนะครับผมนะยูกิโนะยูกิโนชิตะเนี่ยโอ้ยมีว่ะ <laughs> นี่แล้วเขาใช้ศัพท์ไอ้นี่มากเลยนะเว้ยโบสถ์แห่งยูกิโนชิตะยูกิโนะเยสเคดูเขาใช้ศัพท์นะจริงๆsubreddit ยูกิโนะนะครับผมโอ้ตายแล้วอันนี้โหแต่ โอเคครับผมนะเดี๋ยวดูดิ subreddit นี้มี follower อีกคนมี member ประมาณ 1,900 นะครับผมนะถ้าเป็นยาฮาโลผมเท่าไหร่เดี๋ยวดูดิsubreddit ยาฮาโลผม ยาฮาโล 2,000 โอ้ เป็นไงครับทุกคน โดให้มันรู้ไปว่า subreddit ไหนมันแบบมันเจ๋งกว่ากันแล้วผมให้มันรู้ไปเนี่ย subreddit one true lame นะครับนี่โอ้ย23,000เย็ดเป็ดโคตรเยอะจริงๆเป็นไงฮะsubreddit นี้นะครับผมนี่ subreddit ของน้องเรมแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเรียกว่าไงดีศรัทธาในตัวของน้องเรมหรืออะไรยังไงนะครับก็อย่าลืมมาติดตาม subreddit ตัวนี้ได้นะครับผมนะหรือถ้าเกิดว่าคุณชอบซิมนะครับผมเป็นแบบเอมิเลียนะครับเป็นตัวละครประกอบนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวลองดูดิ One True Emilia นะครับผมนะโอ้โหมีการแบ่งพวกชัดเจน โอ้นี่โอ้ก็เห็นไหมคือคนดูอ่ะบางทีคนดูแล้วคนรู้ครับจริงๆครับแยกออกครับผมนะว่า subreddit ตัวไหนเป็น subreddit ที่แบบว่ามันสำคัญหรืออะไรยังไงนะครับเห็นไหมครับ 6,400 ครับผมนะ 23,000 ครับผมนะให้มันรู้ไปครับว่าแบบใครคือ one true ที่แท้จริงนะครับนี่ครับผมมาโต้ซากุระไหนดูที่ตัวประกอบ ว้าย เรามาดูที่ subreddit ตัวแรกครับผมนะ Advice Animal นะครับผมคืออะไรวะเดี๋ยวเรามาลองดูดิการใส่แมสอะคือมันเป็นการป้องกันแบบไม่ให้เหมือนกับเขาเรียกเป็นการรักษาระบบทางเดินหายใจอะไรงูนี่งานถูกป่ะคุณจะเจอคุณลุงคุณป้าชอบใส่หน้ากากแบบเนี้ยเนี่ยชอบใส่หน้ากากแบบเนี้ยแล้วก็บอกว่าตัวเองเหมือนกับอะไรนะ safe จากโควิดหรืออะไรนู่นนี่นั่นถูกป่ะทั้งที่จริงอะปุ๊จมูกมึงยังแบบเปิดโล่งเลยใช่ไหมครับผมนะเมื่อคุณออกจากบ้านของเธอหลังจากที่เดทครั้งแรกแล้ว พยายามกั้นตด ของคุณ <laughs> แล้วคุณปล่อยตดที่ใหญ่ที่สุดระหว่างเดินกับพี่รถของคุณนี่ <laughs> อันนี้จะหยาบหน่อยนะครับคือเฮ้ยนี่ที่รัก ตอนนี้น่ะมันเป็นช่วงเวลาเช้าๆใช่ไหมครับผม แล้วอันนี้คือไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนเคยมี feeling แบบนี้หรือเปล่าโดยเฉพาะคนที่เป็นคู่รักหรืออะไรยังไงละกันนะครับผมนะ คู่รักอ่ะในตอนเช้าอ่ะนะครับก่อนที่จะไปทำงานหรืออะไรก็ได้อ่ะ และแบบว่าจะ ไอ้นี่กันอ่ะแล้วทีเนี้ยคือเหมือนกับประมาณว่านี่ที่รักถึงแม้ว่าตอนนี้น่ะมันจะเป็นช่วงเวลาที่เราแบบมักจะไอ้นี่กันตอนเช้าอ่ะนะแต่ว่าตอนเนี้ยฉันคิดว่าฉันมีแบบ ฉันมีประจำเดือนซึ่งแน่นอนพอมีประจำเดือนปุ๊บมันก็แบบจะทำให้แบบ มันไม่ดีถูกปะล่ะ แล้วคุณผู้ชายก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงก็สวมชุดเหมือนกับเป็นนี่เนี่ย <laughs> สวมชุดเหมือนกับป้องกันเชื้อโรคไอ้เหี้ย <laughs> แล้วทีเนี้ยก็บอกว่าไอ้เหี้ยให้ตายเหอะฉันคิดว่าฉันท้องเสียด้วยฉันขี้แตกว่ากันมาไดอาเรียแล้วไม่ต้องเป็นห่วงกูได้หรอ <laughs> คือพูดแค่ว่าเหมือนกับมึงจะแบบมึงจะอันนี้ให้ได้อะดูที่นมเมดูซ่า เมดูซ่าเฮ้ยเพื่อนตากูอยู่ข้างบน ตอนนี้กูแข็งแล้ว ภาพนี้นะมันเป็น Meme ไม่ได้หรอกเหมือนกับเป็นเพื่อนร่วมงานเราส่งมาครับแล้วตัวฉันก็เหมือนกับนี่ฮะ นี่ครับ เขา get ไหมครับมีใคร get ไหม มีใคร get ไหมฮะ ดีแล้วครับผมดีแล้วฮะอะไรวะเนี่ยใช่แล้วการมีเซ็กมันเจ๋งแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตดแล้วคุณหายปวดท้อง มันเป็นความรู้สึกที่เยี่ยมมาก <laughs> เด็กนะครับมีความฝันว่าอยากจะเป็นนักบินอวกาศพระเจ้าแล้วผมนะ เอามาเล็งไปน้อง <laughs> พระเจ้าแม่งเฮี้ยจริงครับผมยอมรับเลยนะฮะ เธอรู้กฎและฉันก็รู้กฎเหมือนกัน พวกเราต่างก็รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมนะ Stuck in the Wall ครับผม ลองไปหาดูกันได้นะครับสาวแวนโดนหนุ่มนะครับชมรมว่ายน้ำนะครับผมปูยีปูยำ แล้วก็เธอก็มีความสุขหลังจากนั้นนะฮะ เอ็นเฮนไตลองไปหาดูกันได้ครับผมนะเจนนิเฟอร์ เป็นแม่ที่ภูมิใจของลูกสาม เป็นโสดคือยังซิงอยู่นะ virgin รักสามีของฉันแล้วก็เป็นเลสเบี้ยน มู เข้าใจมุกไหมครับ <laughs> มีแฟนเรานะแฟนเราพยายามเหมือนกับพยายามจะด่าเราว่าแบบว่าฉันคิดว่าจู่นายแค่3 นิ้วนะและตัวเราก็เหมือนกับแบบ โรคจิตสัตว์นะครับผม โรคจิต <laughs>